สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเหล่าเสือโก้กดั้มซิ่งเช่นเคยครับ หลังจากSANYอัดสายมาครับ ได้ทำการเกยน้ำ เกยน้ำซอยเครื่องสูบน้ำครับ เกยซอยกันจะบกเร็ว หลังจากที่เกิดอาการท่วมรอบสองที่ว่านะครับ อ่า คลิปนี้ก็ พาพี่น้องเมือง JCB นะครับ JCB คันเดิมคันคลิปก่อน แต่ว่าคนขับเป็นคนใหม่ครับ คนขับคันนี้ใจเย็นกันครับ <laughs> คนขับรถนี่ เป็นรถคนคันเป็นคนคนเดียวกันครับ ที่ว่านั่งอยู่รถSANY เพิ่นเป็นผู้ขับรถคันSANYเป็นผู้เช่ามา ซ่อมกระเพิ่นซ่อมเอง เพิ่นก็เหลือใจอยู่ครับเพิ่นว่า เมื่อวานเห็นเพิ่นดึงรถSANYคันเพิ่นขับคันเพิ่นเช่า เพิ่นนั่งก็มันจนนั่งกลืนแม่เพิ่นว่าเอว โอ้ เพิ่นก็ขับรถเป็นครับ แต่ว่าคนขับคันก่อนเพิ่นว่า บ่ฟังกันเลยว่าซั่น รถสองคันสามคันกู้ซอยกันน่าสิลงมาปรึกษากันก่อนว่าซั่น กู้ซอยกัน ก็สิได้ขึ้นเร็วก็สิจบแต่เมื่อวานนะครับ ก็คือว่าล่ะครับมันหลายคนหลายความคิด บ่ได้มาประชุมบ่ได้มา ปรึกษากันก่อน ก็มีแต่สิดึงสิกู้อย่างเดียว เอา เอาใจซอยครับ ให้ความหวังเป็นความหวังให้ ก็ขึ้นไวๆ ขึ้นได้เร็วๆ ช้าบ่ได้ครับหน้าฝน เกิดพายุเข้า มาฝนตกหนักก็จะเป็นการกู้ยากอีก อ่า คลิปนี้ก็เบิ่ง JCB ครับ แก้น้ำไปคือก่อน ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันไปคือก่อน อ๋อ แก้ใกล้ๆนี่ละคือก่อนอ้ายเอ้ย อ่ะ รถคันเดียวกัน แต่ว่าการขับแต่ละคน ขับนิ่มขับนวลกว่ากัน อ่ะ อยู่ที่ฝีมือครับ บ่ว่ากัน ต่างคนต่างสไตล์ อ่ะ บกลงหลายเติบแล้วครับ
แกทำเองนะครับ ได้มาคันละหกหมื่น เดือน ก็เข้าได้
เจอซอยเครื่องสูบน้ำครับ
ประมาณ ไป แสน ประมาณนี้ ว่า เป็นสองร้อยนะ อย่างแพงก็แสนสองครับ แสน นี่ก็ต้องครับตามที่น้อง เอฟ ซี นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ พี่น้อง เอฟ ซี เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะตายเบิ่งครับ ตอนน้ำบกอีก อ่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ